There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เป็นคลิปแรกของ ปีนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวเขื่อนวังร่มเกล้านะครับ ก็เป็น ไฮไลท์ของอุทัยธานีนะครับ ผมเคย มานั่งชิวๆแล้วนะครับ ตอนนั้นเอามอเตอร์ไซค์มาเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเอารถยนต์มามั่งนะครับ จะมานั่ง Camping ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เตรียมของจะไป Camping กันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องขอ กล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ใครติดตามก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป Camping เล็กๆกันที่ เขื่อนวังร่มเกล้านะครับ ขับรถนะครับ วันนี้เอารถยนต์ไปนะครับ นี่เราจะเดินทางจากอุทัยธานีนะครับ ก็คือในตัวเมืองนะ ก็ไปเส้นทาง อำเภอทับทันนะครับ ก็จากนี่ประมาณสักสิบห้า สิบห้ากิโลไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับ จะถึงเขื่อนวังร่มเกล้านะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะไป Camping แบบรถยนต์กันมั่งนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องเตรียมเสบียงก่อนนะครับ อย่างกับพวกน้ำแข็ง น้ำโซดา น้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องกับข้าวนะครับ เดี๋ยวมีพวกพวกกันตามมานะครับ ก็มีพวก เพื่อนๆนะครับ ก็จะมาสมทบตอนช่วงเย็นนะครับ ก็จะติดพวก หมูมาย่างอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราเตรียมน้ำเตรียมโซดานะครับ เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ น้ำแข็งหนึ่งกระติกนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ถึง บ้านหนองเต่านะครับ นี่ซ้ายมือก็บ้านหนองเต่า จริงๆเราไปเขื่อน วังร่มเกล้าเนี่ยมันไปได้หลายทางนะครับ จริงก็จะมีถนนคู่ขนานกับวัดตรงนู้นนะครับ ที่เป็นเขาแหลมๆอยู่ตรงนู้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะเป็นทางเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านหนองเต่าครับ เมื่อกี้เราจอดซื้อน้ำมันเนาะ เราเราลืมซื้อน้ำมันเผื่อไว้ทอดอะไร ในนี้ก็จะมีร้านขายของอยู่นะครับ เผื่อขาดเหลืออะไร โอ้ยสวยมากเลยอะข้างหน้า เห็นไหมภูเขาแล้วก็เขื่อนก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงภูเขาด้านหน้านู้นนะครับ
จริงๆ ถ้ามาก่อนช่วงนี้ช่วงนี้มันประมาณเดือนปลายเดือนเอ้ยกลางเดือนมกราเนาะถ้ามาก่อนช่วงเนี้ย มันก็จะเขียวใช่ปะอันนี้คือเหมือนมันเริ่มแรงๆละก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
ใช่ นี่เราถึงหน้าเขื่อนนะครับ เดี๋ยว เราเลี้ยวซ้ายตรงบนสันเขื่อนนะครับ ก็จะไป อ่าจุดที่เราจะตั้งแคมป์ได้นะครับ
ว้าว นู่นนู่นนู่น
โอ้ย
คำเตือนถนนลูกรัง
รถหลัง
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดตั้งแคมป์ที่จะทานอาหารเย็นกันตอนนี้แล้วนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะดูว่าพระอาทิตย์อะตกฝั่งนู้นเนาะเราเดี๋ยวเราก็จะใช้รถเนี่ย เป็นตัวบัง แสงแดดทีนี้เรามีออนนิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ คุณวันชาติเขากางออนนิ่ง เนี่ย นี่ก็เป็นบรรยากาศในปลายฤดูหนาวแล้วนะ นี่ถ้ามาตอนช่วง อ่าปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ มีทุ่งหญ้าเขียว แล้วก็มีน้ำเยอะกว่านี้อันนี้น้ำลดลงไปเยอะมากแล้วนะคะ เพราะในช่วงเย็นเนี่ยเขามีไฟให้ด้วยนะเนี่ยจะมีเสาไฟ ติดตั้งรอบเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็เตรียมไฟมาด้วยเพราะว่าตรง ที่เราจอดอยู่ไฟอาจจะส่องสว่างไม่ถึง ที่นี่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงมานะคะ จุดอ่า เข้าห้องน้ำเนี่ยจะไกลมากเลยนะคะจะอยู่ตรงนู้น นู่นเลยค่ะปากทางเข้าเขื่อน ก็จะลำบากหน่อยนะ แต่ถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์มาหรืออย่างเงี้ยก็จะสะดวกค่ะ ก็แว้นไปตรงนู้นได้ ปักหลักแล้ว
ตอนนี้ก็จะได้ใช้งานจริงอยู่นะ
ว้ายลม <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วยถือ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจับนิดนึง ให้จับตรงไหน
โอ้ลมอ่ะ
โอเค วางวางไหล่ดีกว่า ว่าลงเห็นไหม ปึ๊บ ปั๊บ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 
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวถือถือเดี๋ยวถือไว้ เดี๋ยวจับ จะได้เห็นความทุลักทุเล
ไม่พอตั้งขานี้ได้มันก็จะไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ละ
อ่ะฮะ ลมแรงอยู่นะคะ เนี่ยพอเราถ้าเราดูทิศทางของพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเราก็จะกะได้ว่าแดดมันจะ ส่องถึงตรงไหน
จริงถ้าตั้งบ่อยๆมันก็จะง่ายนะ
อือฮึ โอเค
นี่เก้าอี้ส่วนตัว
สำหรับคนน้ำหนักเยอะ
ตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ต้อง
ตัวใหญ่ละ
ใช่หนักร้อยโลต้องต้องใช้ยี่ห้อแล้วครับไม่งั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนตัวเล็กได้นะครับอย่างอย่างผมเนี่ยมันต้องต้องประมาณนี้ครับ
อืม คือถามว่านั่งได้ไหมมันก็นั่งได้แต่ว่า
ก็
มันมันจะแบบดูรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง
วันหนึ่งอ่ะ วันหนึ่งอาจจะหงายท้องไม่ได้เลย
<laughs>
อันนี้เราเก็บอันนี้ได้นะ ข้างหลังมันมีนี่
อ๋อ มีตาข่ายไว้เก็บของด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้เรามา ไวหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่า
ตองที่
มาจองที่ไว้ก่อน เพราะตรงเนี้ย ก็ถ้าถ้ามาเย็นอ่ะเขาก็จะมีแบบ มีคนมานั่งอยู่แล้ว อืม
นะ ลาซาด้า
นี่ก็เป็นโต๊ะพับ เล็กๆนะคะ สองโต๊ะเนี่ยเรากลัวว่ามันจะไม่พอก็เลยเอา เอาโต๊ะโต๊ะพับแบบนั้นมาด้วยไว้วางของ
เพราะ เพราะวันนี้มา
เพราะวันนี้จะมาหลายคนอยู่เนาะ
มาหลายคนไง
อืม
เฉพาะสองคนมันพออยู่แล้วโต๊ะพวกนั้นนะ
<laughs> อืม
แล้วคราวนี้มา น่าจะห้าหกคนนะครับ ก็ไอ้โต๊ะนั่นคือไว้ไว้นั่นไงไว้สำหรับทำกับข้าวไง
อืม
แล้วก็ถ้ามันอยู่บนไอ้โต๊ะเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่พอไง มีสองชุด
ถ้าเรามีของไม่เยอะเราก็กางแค่โต๊ะเดียวก็ได้ นี่ถ้าเรามีของเยอะเราก็
เดี๋ยวร้อน
สอง
ตรงนี้เนี่ย
นี่ก็กางง่ายเนาะ
หาง่ายครับ
อืม
แป๊บเดียวเสร็จ ไม่กี่บาทด้วยนะ
ถูกด้วย
นี่ครับ
เพราะถ้าซื้อแพงเราก็จะแบบ ไม่กล้าใช้เนาะ เราซื้อราคาแบบพอดีพอดีก็ ไม่ต้องอะไรมาก
เดี๋ยวรอรอโปรก่อนค่อยค่อยซื้อแพง
<laughs>
หมายความว่ารอรอให้มันมืออาชีพกว่านี้นะไม่ใช่รอโปรโมชั่นนะ
อืม
รอให้แบบเออมันจริงจริงเป็นจังอยากทำจริงอันนี้ก็แบบเหมือนทดสอบว่า
เราจะชอบไหม
ใช่เพราะว่าปกติจะเห็นเราขี่มอไซค์เที่ยวนะแล้วก็ไม่ค่อยได้นอน
เรา ไม่นอนแคมป์นะ เพราะเคยเคยมีประสบการณ์ที่ไป กางเต็นท์แล้วแม่ง แล้ว
ตก
ฝนตกน้ำเข้าเต็นท์นะคะ แต่นี่ก็ยังไม่ได้ไปกางเต็นท์จริงจังเลยนะเนี่ยเรามาแค่แบบมากางออนนิ่งแล้วก็นั่งทานอะไรกัน ก็ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มกางเต็นท์จริงๆจังๆกันสักที นี่จะหมดหนาวเลยเนี่ย แต่เก้าอี้อันเนี้ยก็ดีนะคะสำหรับคนตัวเล็กนะ นั่งได้สบายแล้วก็พับเก็บง่ายด้วยแต่เขามีตรงเนี้ย นี่ชอบชอบให้ให้มีตรงนี้คือเวลาคือจริงๆอะเวลานั่งเก้าอี้เนี่ยจะชอบแบบยกขาขึ้นมาไงเนี่ยพอยกยกขึ้นมามันก็จะมีแบบ ที่ให้เราเหยียบตรงนี้ขอโทษนะเนี่ยมีให้เราแบบ ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเรามานะคะ ตอนเย็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีอะไรมาทานกันบ้าง เนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปจัดของก่อนนะคะ
อุปกรณ์เยอะนะเนี่ย
เอาออกมาชาร์จ แบต นี่เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ อยู่ได้นานนะ เคยเปิดอยู่หุ้ยทั้งคืนอะ
นี่มันกี่เมตรวะห้าเมตรเหรอ
น่าจะประมาณ
แต่แจ่มนะเนี่ยเคยใช้ทีนึงอะ
ไม่แพงด้วย
ถึงวะ <laughs> จัดเต็มไหมเนี่ย ซื้อมาใหม่เนี่ยอันนี้ยาวนะจะยาวกว่านั้น
อันนี้ยังไม่เคยใช้ใช่ไหม
ใช่เพิ่งซื้อมา
อ๋อ
จะยาวกว่านู้นนะผมว่า
ยาว
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
เป็นแสงจากพระอาทิตย์เวลาใกล้หกโมงเย็นแล้วนะคะนี่ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะตกตรงโน้น สวยมากเลย คือเราก็จะมาทำอะไรกินกันเนาะเนี่ยเราก็จะมีเตาแก๊สมานะคะ เพิ่งใช้ไปแค่ครั้งเดียวเองนะซื้อมา เป็นเตาแล้วก็จะมี เขามีอ่า กระทะมีอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์มาพวกช้อนจานชาม แล้วก็เตรียมกระทะมาอีกอันนึงเผื่อใครจะทำอะไร มันมีน้ำแข็ง อึ๊บ นี่เต็มตรงนี้เลย
มีฟงมีไฟเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่เขื่อนวังร่มเกล้านะครับ อันนั้นโต๊ะโต๊ะไว้ทำกับข้าวนะครับ แต่รอ อ่า เพื่อนๆมาอีกสองสามคนนะครับ เตรียมใช่ไหม
อืม
แก๊สอยู่ในถังนู่น
อืม
โหมีมีดด้วยเหรอ
อืม
วันนี้เราจะมีเนื้อเนาะเนื้อกับหมูย่าง เดี๋ยวดวงก็จะเอาเตามานะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังตกเลย สวยมากเลยครับ
มาแล้วหนึ่งคันนะคะพวก
นี่พี่ทอนนะครับ พี่ชายที่รักกับพี่พี่หมอนะครับ มาเสริมทัพวันนี้เอา เอาลูกชิ้นมาให้เราเพียบเลยเนาะนี่ กำลังปรุงอยู่นะครับ <laughs> กับแก้มเรา พี่ทอนก็มาจากนครสวรรค์ครับก็เลยเอาของของดังของนครสวรรค์ก็คือลูกชิ้นปลากายนะครับ นี่ ดังเลยนะ ลูกชิ้นปลากายลวกนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาเดี๋ยวมาเพิ่มกันแล้ว มาเพิ่มกันแล้ว
ยั่วเยียอะไรพี่
สวัสดีครับ ครับ
กินบรรยากาศไม่ต้องกินหมู
โอ้โห อะไรวะเนี่ย กิโลเนี่ย
หมูพี่ หมูสามโลพี่
โอ้โห
นี่นะ
เดี๋ยวบีก็เตรียมสันคอมาสามกิโลนะครับวันนี้
ยังไม่เป็น
โอ้โห
เอาอังโลพี่ดวงเหรอ
กำลังมา
มายังมัน
ก่อนเป็นทหารนะเว้ย
สมาชิกเริ่มจะมาครบแล้วนะครับ
ฮะ
กลายเป็นเต็นท์ผมเล็กไปแล้ว
เมื่อก่อนเป็นทหารนะ เชื่อไหมทำมาก่อไฟข้างบน
หอมดีอ่ะ
อืม แม่ลมมันซ้อนทางนี้มาทางตัวคุณใช่ไหม
ใช่ แต่เตาแสดงว่าเตาอันนั้นมัน
โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่
เออไม่ได้แดกนี่นะนะแดกแบบไปตากแดดทำกิน
ติดติดใจลูกชิ้นปลาแล้วล่ะ
อ่าฮะ
โอ้เด็ดจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องรอทุกรอบ
พี่ลอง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 
ขอบคุณครับ
ลูกชิ้นปลานี่ นครสวรรค์เลยนะในชัย
เฮียชัย
อร่อยเฮียชัย
เฮียชัยแต่
อ่ะหนู
ดาวดึงส์นะครับ
คนที่ทำชื่อในพระ
ในพระ เขา original เลยเนาะ
original
ลูกชิ้นปลาลวก
นี่มันลูกมันจะไม่เท่ากันเห็นปะ
เออปั้นมือใช่ไหม
อืม
ใช้มือใช้มือเป็นเจ้าเดียว
นี่ครับ
เหมือนเมื่อก่อนเป็นบีบบีบอย่างเงี้ยนะ
แล้วเจ้า ใช่ ก็บ้านผมอยู่ติดกัน อยู่ในซอยข้างหลัง
อืม อืม
เบาไฟไว้นะคะ
นี่เดี๋ยวอีกสองสามวันก็มาโรงแรม
นี่กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ
สปอนเซอร์
อร่อยวันนี้นะครับ
อ่า มาปลามันจะ
หอมมากเลยอ่ะ
อืม
แต่มันจะไม่เหนียว
เฮ้ย อันนี้เข้าท่าว่ะ เฮ้ย อันนี้ดีดีดี ขอบคุณพี่ดวงมากนะครับ ที่ เอาหมูย่างเนื้อย่างมาให้เรานะครับ
ถ้า ถ้าไม่มานี่มีเครื่องกันดูนะสองวันแล้ว
มีเมื่อกี้ปิ้งแล้วก็นี่ทอดข้างหลังปิ้งอยู่เนอะ อันนี้ทอดด้วยนะครับ เรามีหลายแบบเหมือนกันนะครับ มีทั้ง คุกกิ๊กคุกกิ๊กกับน้ำมันกับทอดแห้งๆแล้วแต่คนชอบนะครับ
อืม
ทั้งเนื้อทั้งหมูปนกันนะ
ไม่ได้กิน
ใช่ผมได้กินเมื่อวานไปกินบ้านไอ้โมไง มาไปกินบ้านไอ้โม อร่อยเว้ยเฮ้ยไปกินไปยี่มันก็อร่อยนะ
ปิ้งควาย
อร่อยกว่าวัวอีกนะ
สรุปแล้วก็สามทุ่มนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่
เนื้อกินไม่หมดวันนี้ก็
เดี๋ยวอันนี้มันดำมั้ง
เหลืออีกบานเลยนะ
อันนี้ดำมั้ง
อืม
อันนี้มัน
เดี๋ยวไว้คราวหน้าก็ไว้กินต่อได้นะครับ นี่ซื้อมากี่โลเนี่ย
สองโลครึ่ง
ไม่ทำผมก็ไม่ค่อยได้ทำเลยตามเขาอย่างเดียว
โอ้โห เยอะเลย นี่ครับก็บรรยากาศ ก็ยัง
ต้องถามพี่ชาติอย่างเดียว
พอมีคนมานั่งนะครับ
นี่ไงค่ะขายซี่โครงน่า
ซี่โครงใหญ่เลยอะ
อืม
น่ากิน
แต่ว่ารอเย็นก่อน <laughs> กินไม่ได้
มันร้อนใช่ไหม คือกลับเยอะมากอะวันนี้ นี่นะเอามาคนละนิดคนละหน่อยนะ
อืม
ใช่
ไม่นิดหน่อยอะโอ้โหคนละโลสองโลอะ
กินเหล้าเมาต้องคาโบหน่อยหน่อย
จริง อืม น้ำจิ้มแจ่วนี่อร่อยนะ
ใช่น้ำจิ้มแจ่วเขา
อืม
อืม
เลยเลย
อ๋อ
โขกโขกโขก
น้ำส้มพริกกระเทียมน้ำตาลนิด
อ๋อ อ๋อจบ
อืม
จบ
เป็นไงมันต้องแท่นนะ
อ๋อ
อร่อยอะ
ต้องแท่นเอาอะโอ้โหใหญ่มากเลย
ไม่ไม่
พวกนี้จะเป็น
ซี่โครง
เหนียวนุ่มนะ
signature ประจำตระกูลนะที่บ้านผมก็
ใช่ไหม
ซีอิ๊วขาว
อ๋อเดี๋ยว
มะขามเปียกเอ้ย
มีพริกไทยมีอะไรไหม
อืม
ซีอิ๊วขาว
อืม
เออ
ไม่มี
น้ำปลาหน่อยนึง
พริกกระเทียม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
พริกกระเทียมแล้วก็
กินไหม
อะไรก็
มะนาว
ขิงหรือข่ามันว่าแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้
นี่แบบ
ผมจดไว้
เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ
นี่แบบจีนเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็
ใช่
น้ำจิ้มจีนจะใช้ขิง
ใช่ใช่ใช่
คลิปหน้า
กระเทียมแล้ว
ขิงเออ
เดี๋ยวไปเที่ยวไหนต่อค่อย
ก็ซีอิ๊วขาว
ใช่
ว่ากัน
ไม่ดูในคลิป
อร่อยอร่อย
อืม
ดูในคลิปอ่ะเขาจะ
นี่
เนี่ยเราเคย
ใช้ขิงน้ำ
ใช่
เดี๋ยววันหน้าเราจะไปไหนกัน
จิ้มอะไรก็จะใช้ขิง
มันอร่อยนะ
เดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับเพื่อนๆ
ไม่เคยลองแต่อันนี้เขาจะ
อร่อยโอ้
คลิปนี้
ไทยแบบ
โห
ขอเท่านี้ก่อนนะครับ
ไทยแบบชาวบ้านอ่ะ
สวัสดีครับ
อืม
อืม
ไทยแบบ